ก็ขอเรียนเชิญคุณฐนิวรรณ
ค่ะ
กุลมงคลนะครับนายกสมาคมภัตตาคารไทยได้กรุณาให้ข้อมูลตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอยังคิดถึงคุณหมออยู่เสมอนะคะ ค่ะก็ดิฉันฐนิวรรณ กุลมงคลนะคะนายกสมาคมภัตตาคารไทยแล้วก็เป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยฝ่ายประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะก็ขออนุญาตให้ตัวเลข ในตัวเลขของผู้ประกอบการร้านอาหารนะคะตอนนี้มีตัวเลขของสตรีทฟู้ดที่เราเรียกรถเข็นแผงลอย บรรดาที่อยู่ในตลาดเนี่ยนะคะที่ไม่ได้มีอาคารเนี่ยประมาณ 4.2 แสนรายนะคะร้านที่ มีที่ตั้ง50ตารางเมตรขึ้นไปนะคะจนถึง200ตารางเมตรขึ้นไปซึ่งตรงนี้ต้องมีระบบจดแจ้งเนี่ยนะคะประมาณ 1.2 แสนรายนะคะ มีแรงงานที่ต้องใช้ในร้านอาหารทั้งหมดเกือบ6แสน5แสนกว่ารายเนี่ยนะคะอยู่ประมาณ3ล้านคนนะคะไม่ต่ำกว่า3ล้านคนแน่ๆนะคะแล้วก็เป็นที่น่าเสียใจก็คือว่า1 จุดครึ่งหนึ่งคือแรงงานต่างด้าวนะคะซึ่งเดี๋ยวดิฉันเองก็ดิฉันคงไม่ได้จะพูดเรื่องความช่วยเหลือหรือความเสียหายหรือผลกระทบนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยกระทบกันเสียหายมากมาย ตัวเลขที่เราได้จากการท่องเที่ยวว่า 3.3 ล้านล้านบาทซึ่งเป็นรายได้การท่องเที่ยว 20% คืออาหารนะคะประมาณ 7 แสนล้านบาทและมีตัวเลขการบริโภคในประเทศเองอีกประมาณ4 แสนล้านบาทเพราะฉะนั้นในหลายๆปีที่ดิฉันอยู่ในสมาคมภัตตาคารไทยดิฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมไม่มีรัฐบาลไหนสนใจ ร้านอาหารเลยทั้งที่มูลค่าตลาดเนี่ยมันเกิน1ล้านล้านบาทธุรกิจอื่นๆนะคะมีองค์กรมหาชนตั้งเยอะแยะแต่ขณะที่เราเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นทั้งเกษตรกรรมจนถึงส่งออกอาหารนะคะแต่เราก็ไม่มีใครมาดูแลดิฉันเองเนี่ยเป็นแค่สมาคมเล็กๆนะคะแล้วก็ไม่มีแรงอะไรที่จะทำอะไรได้ กับสังคมของคนร้านอาหารมาเรื่องมากนะคะ ข้อคิดจากการที่เกิดปัญหาโควิดขึ้นมาสิ่งที่เราเห็นก็คือคนรุ่นใหม่นะคะ ซึ่งมาทำร้านอาหารร้านที่1ร้านที่2ร้านที่3จนเป็นร้านที่7เอาเงินกำไรร้านที่1ร้านที่2มาจนเป็น7สาขาวันนี้เขาได้รู้แล้วนะคะว่าการลงทุนแบบนี้ทำไม่ได้อีกแล้วเมื่อผลกระทบขึ้นมาลงทุนมากำไรมาม้วนเสื่อกลับไปหมดเลยนะคะคนที่ทำธุรกิจร้านอาหาร35ปีอย่างยกตัวอย่างเอ่ยชื่อก็ได้นะคะเจ้าของสามเสนวิลล่า นะซึ่งทำธุรกิจด้วยใน 35 ปีมีแค่ 5 สาขาเขาบอกว่าต่อไปเขาต้องสะสมเงินสดให้มากกว่านี้นะคะในช่วงโควิดที่ผ่านมาเขาเป็นร้านเดียวที่ไม่ได้เอาลูกน้องออกเลยสักคนหนึ่งไม่ได้หยุดงานเลยนะคะก็ให้ลูกน้องมาช่วยกันทำให้มาช่วยกันทำงาน จากร้านที่เป็นภัตตาคารมายืนขายกับข้าวหน้าร้าน นะกลายเป็นโอกาสของการที่เป็นแบรนด์ใหม่กับข้าวสามเสนนะคะข้อคิดของคนที่ทำธุรกิจร้านอาหารในช่วงโควิดแล้วเกิดปัญหาเนี่ยมีคนอีกเยอะมากที่ มีประสบการณ์ที่คงจะได้แลกเปลี่ยนแล้วก็คงจะได้เขียนเป็นไม่ว่าจะเป็นอีบุ๊กหรือเป็นหนังสือในอนาคตเพื่อเตือนใจกันนะคะว่าเราจะต้องทำอะไรกันระมัดระวังอะไรกันต่อไปในอนาคตสิ่งที่ดิฉันเห็นก็คือว่าข้อที่หนึ่ง คนทำธุรกิจร้านอาหารเกือบ 4-5 แสนรายเหล่านี้เนี่ยนะคะ หนึ่งบางคนเนี่ยเห็นมีกระแสเงินสดนะคะแต่ไม่มีระบบบัญชีเลย เมื่อมีซอฟท์โลนของรัฐบาลมาไม่สามารถกู้เงินไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้นะคะข้อที่สอง บางคนก็ไม่ได้จดทะเบียนการค้านะคะข้อที่สามเข้าสู่ระบบประกันสังคมน้อยมากนะคะเพราะฉะนั้นความช่วยเหลือที่รัฐบาลมีมาก็อาจจะเรียกว่าไม่ถึงคนทำร้านอาหาร ก็ได้นะคะ สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ดิฉันเองก็อยากให้คิดก็คือว่าหนึ่ง คนที่จาก ต่างจังหวัดเข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วมาทำร้านอาหารซึ่งเปิดง่ายมากหลายประมาณ10 ปีที่แล้วเนี่ยดิฉันทำงานกับกรมอนามัยพยายามจะทำให้การเปิดร้านอาหารเนี่ยยากขึ้นแต่ในเมื่ออย่างที่บอกนะคะก็เหมือนกับพี่สุภวรรณว่าเราก็ไม่สามารถต้านกระแสของการที่ ความที่เป็นที่มี supply over supply ได้เพราะฉะนั้นณเวลานี้เนี่ยนะคะ ดิฉันเองก็พยายามจริงๆอยากมาเวทีนี้เนี่ยเพื่ออยากจะสะท้อนว่ารัฐบาลน่าจะถือโอกาสที่คนร้านอาหารหาบเร่แผงลอยทั้งหลายล้มหายตายจาก 5-6 หมื่นรายเนี่ยให้เขากลับไปอยู่ในชนบทให้เขาไปมีการทำงานในชนบทแล้วพวกเราอย่างดิฉันเองเนี่ยทุกทรมานอยู่กับการนั่งรถวันละ4 ชั่วโมงไปไหนมาไหนบนท้องถนนเนี่ยนะถ้าเวลานี้ไม่ว่าเงินที่รัฐบาลสนับสนุนอะไรขึ้นมาต้องสร้างจ้างงานอะไรขึ้นมาเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ย เขาคือคนต่างจังหวัดทั้งนั้นขอให้เขาไปได้มีงานแล้วมาตรฐานของร้านอาหารซึ่งมันเกิดขึ้นตั้ง 5-6 แสนรายในประเทศนี้เนี่ยมันจะได้สร้างมาตรฐานได้เรียนท่านรองธเนศหรือท่านรองโอ๊ตเลยนะคะว่าคนร้านอาหารทำมาตรฐานที่ทางททท.เรียกว่า SSA Thailand Amazing นะฮะ Administrator นะ Safety and Health Administration หรือ SSA น้อยมาก เพราะคนไทยกันเองไม่สนใจเรื่องมาตรฐานนะมาตรฐานจะมีประโยชน์เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามา ตอนนี้คนร้านอาหารสนใจแต่ปากท้องความอยู่รอด เงินกู้ เงินหมุนเวียนนะคะไม่สนใจเรื่องมาตรฐาน เพราะไม่มีมาตรฐานก็ขายได้ นะคะนี่คือคนไทยทำอย่างไรเราจะสามารถปรับพฤติกรรมของคนไทยให้สนใจเรื่องมาตรฐานมากขึ้นดิฉันก็สนใจว่ามีโควิดนี่ดี เพราะคนสนใจเรื่อง คนจะได้ระมัดระวังมากขึ้น แล้วเรื่องที่สองที่อยากจะให้รัฐบาลหรือแม้กระทั่งทางกระทรวงสาธารณสุขระมัดระวังก็คือว่าถ้าโชคดี เพื่อนบ้านเราซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าว 1.5 ล้านคนที่ตอนนี้คนร้านอาหารทุกข์ทรมานใจได้คือไม่มีลูกน้อง เข้ามาไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ผ่อนปลนแล้วเขามี โควิดเข้ามานั่นก็น่าจะอันตรายมากนะคะ ตอนนี้ร้านอาหารหลายๆร้านเปิด แต่เปิดไม่เต็มที่เพราะไม่มีลูกน้องดิฉันเองก็บอกเพื่อนที่อยู่ในสมาคมที่เราพูดคุยไลน์กันอยู่นะคะว่าช่วยรับคนไทยเถิด โอกาสดีแล้วไม่ต้องรับแรงงานต่างด้าว ท่านเชื่อไหมคะ มีร้านร้านหนึ่งชื่อร้านสตีฟคาเฟ่เนี่ยนะคะ ลูกพนักงานเปลี่ยนไป 8 ชุดในเวลา1 เดือน นี่คือคนไทย เวลานี้ทำอย่างไรเราจะบอกกระทรวงศึกษาบอกกระทรวงแรงงานว่าร้านอาหารต้องการแรงงานตั้ง 1.5 ล้านคน แต่คนไทยก็รอรับบริจาคหรือรอความช่วยเหลือฟรีๆไม่ทำงานทำยังไงเราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้ของคนไทยในประเทศที่ไม่มีงานทำอยู่เฉยๆ นะคะนี่คือสองเรื่องที่ดิฉันเห็นก็คือเราเนี่ยคนร้านอาหารเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากใช้แรงงานต่างด้าวแต่คนไทยเลือกงานและไม่ทำงาน ข้อที่สองทำอย่างไรเราจะคืนคนต่างจังหวัดที่เข้ามาอยู่ในมาทำมาหากินในกรุงเทพแม้กระทั่งคิดง่ายๆนะท่านก็เจอ ออกไปจากมติชนท่านก็เจอรถเข็นตำส้มตำท่านว่าเขาเป็นคนกรุงเทพเหรอเขาคือคนชนบทแต่เขามาตำส้มตำแล้วเขาขายได้ในกรุงเทพ นะปัญหาสุขอนามัยหรือสุขาภิบาลอาหารทั้งหลายที่เราพยายามจะแก้กันมันแก้ไม่ได้จากหาบเร่แผงลอยรับรองเลยว่ามาตรฐานภัตตาคารร้านอาหารเนี่ยทุกคนระมัดระวังเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยของอาหารอยู่แล้วแต่ท่านจะไม่ได้จากหาบเร่แผงลอย นั่นแหละค่ะคือคนส่วนใหญ่ของประเทศที่เขาเข้ามาทำมาหากินในกรุงเทพถ้าโอกาสนี้โควิดมาเนี่ยนะคะเราสามารถคืนคนที่เข้ามาทำมาหากินในกรุงเทพ ในอุตสาหกรรมร้านอาหารได้ขอให้เขากลับไปมีชีวิตและมีการทำงานที่บ้านของเขาเถอะค่ะนะคะนี่ก็เป็น 2-3 เรื่องแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะซึ่งมีผลกระทบมากที่สุดกับ อุตสาหกรรมร้านอาหารตอนนี้ก็คือสินค้าเกษตร ท่านเชื่อไหมคะว่าดิฉันเนี่ยอยู่เดี๋ยวต้องขออนุญาต ออกไปก่อนเวลานะคะดิฉันกำลังช่วยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ขายปลากระพงที่ทะเลสาบสงขลา650 ตัน ซึ่งขายไม่ได้ เคยขายได้กิโลละ600 160 บาทเวลานี้กรมค้าภายในต้องไปรับซื้อให้พวกร้านอาหารช่วยซื้อเนี่ยในราคา130 บาท ปลาเหล่านี้ไม่เคยมีคนกรุงเทพได้กินเลยนะคะเพราะเขาขายภาคใต้ ขายภูเก็ตได้แต่เวลานี้เนี่ยไม่ใช่บ่อเดียวนะคะไม่ได้ทะเลสาบเดียวนะสุราษฎร์ก็ไม่มีคนกินที่ฉะเชิงเทราก็มีปลากระพงเหลือเยอะแยะเพราะฉะนั้นผลกระทบจากโควิดเนี่ยสินค้าเกษตรจำนวนมหาศาลซึ่งไปอยู่ในห้องเย็นก็ตั้งเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือจากเรื่องโควิดที่มาคนร้านอาหารอยากจะช่วยตั้งเยอะก็ช่วยไม่ได้จริงๆเมื่อก่อนนี้โรงแรมก็ช่วยเราแต่ตอนนี้โรงแรมก็ยังเปิดไม่เต็มระบบนะคะ ก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้นะคะก็เรียนอีกอย่างหนึ่งว่า จากปัญหาโควิดมาเนี่ยดิฉันเองก็พยายามจะช่วยคนร้านอาหารให้ได้เข้าถึงแหล่งเงินกู้เรื่องซอฟท์โลนอะไรทั้งหลายแต่นี่คือปัญหาของตัวเราเอง เราไม่มีบางคนไม่มีทะเบียนการค้าบางคนไม่เคยทำบัญชีเลย นะคะเพราะนั้นเนี่ย มันก็เป็นปัญหาที่ระบบวันนี้ถ้าเมื่อไหร่ตัวโควิดเนี่ยมันเป็นประสบการณ์หรือการเรียนรู้นะคะที่ทำให้พวกเราเองเนี่ยปรับตัวเองได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีแต่ส่วนใหญ่ๆแล้วเนี่ยนะคะคือการที่จะต้องกัดฟัน สู้ชีวิตกันมานะคะต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดนี่คือ SME รายเล็กๆของประเทศ 400,000 กว่ารายค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ เห็นภาพต่อเนื่องกันนะครับทั้งธุรกิจโรงแรมแล้วก็ธุรกิจอาหารซึ่งเป็นส่วนประกอบใหญ่ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยซึ่ง ผมว่าหลายๆท่านก็อาจจะได้เห็นตัวเลขที่เราตกใจเหมือนกันว่าอุตสาหกรรมธุรกิจร้านอาหารมีส่วนแบ่งแล้วก็มีผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ต้องมองไปในอนาคตว่าถ้ากลับมาได้เนี่ยนะครับเราจะ set up ยังไงในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยแล้วก็ใช้ให้ครบนะครับ